สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคนนะอยู่ดีมีแห้ง มื้อนี้ตื่นแต่เช้าเลยพี่น้อง มายกเฮือนเอ้ย พระเจ้ากำลังนี่ หามสาวเนาะ ตื่นแต่เช้าเลยหน้าตา แขวก็ยังบ่ได้แปลงพี่น้อง ถ้าเว้าไปเม้นก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องแขวยังบ่ได้แปลง เพิ่นมาปลูกเฮือนอยู่ป่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พี่น่ะ ไปทางนี้ก็
สบายดีพี่น้อง
นะ พี่โพเชนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เป็นไอ้ ยังอยู่ในในหมู่บ้านเนาะเป็นผู้เปิบอกนั่นบอกนี่ในหมู่บ้านพี่น้อง
ยกเพื่อนใหม่ใจหยาเต็มพี่น้องเอ้ย
อ่า เพิ่นมาปลูกเฮือนในป่า ไปทางนี้ก็เป็นพี่ประชาพี่น้องเป็นตาย่านได้เพิ่นน่ะแต่บ่เป็นตาย่านดอกเพิ่นบ่ย่านผีพี่น้อง อืมแต่ตาแว่นบ่ได้คนย่านผี <laughs> บ่ต้องย่านดอกตาแว่นว่าไปจังซั่นแหละเพราะว่าเฮือนแถวนี้เขาปลูกเต็มหมดเลยพี่น้องแต่ทางนี่ ตอนนี้เขาเพิ่นกำลังขยายแบบ เฮือนชานออกมาเนาะมองติดกับทาง ทางมันที่ไปไปทางนี้ แถวนี้เฮือนเป็นติดๆกันไปหมดแล้ว เฮือนเขาเจ้าออกมาปลูก ตาม ตามทาง มื้อนี้ตาแว่นตื่นแต่เช้าแต่ปกติกับตาแว่นก็ตื่นแต่เช้าอยู่แล้วพี่น้อง ตื่นไปเกลือไก่ เกลือไก่แล้วแล้วก็มานอนต่อพี่น้อง <laughs>
ก็ความจริงออกมาก็ออกโลดเนาะ
อืม ความจริงโลดพี่น้อง
เอาว่ามันมันมันเสาสามต้นมันคือ้กันเสียไว้
อันนี สียกเฮือนเอื้อยเนาะ ของเอื้อยยน ลง อันนี้ค่ะลงไปนี่ก็เป็นป่าเนาะยังเป็นป่าอยู่พี่น้องแต่ว่าลงไปหน่อยนึงก็จะเป็นหน้า
ธรรมดาได้บ่เห็นซุ่ม
เป็นเป็นหน้าเป็นนั่น แต่ไปแต่ไปทางนี้จะเป็นจะเป็นป่าช้าเนาะพี่น้อง แบบนี้ แต่บ่เป็นตาย่านดอกเพราะว่าเฮือนชานครับเพิ่นออกมา หลายแถวนี้เดี๋ยวก็เต็มหมดพี่น้องอีกปีสองปี
เฮ้ย
ตัดตัวโนเล็ก
ตามแน่
มีโมเล็ก
ผ่านมา
บ่เบาตัดเอาตัวเนาะเนาะ
ตัดแต่ว่า
เป็นเตี่ยมไอ้มัดเสาขวัญเนาะ มัดเสาขวัญกับ
คันมันมีหลายบ่ตัดก็ได้บ่ตัดก็ได้คันมัน
หึ
ก็แบ่งออก
มีอีก
จะมันบ่หุ่มเด้
เสาขวัญกับเสาหนัง
แบ่งออกแบ่งออกเลยต่อต่อใช่กันเนาะ
ฮะ เสาขวัญกับเสาหยังนี่
แบ่งออกต่อใช่กัน
เสาแหก
อ๋อเสาขวัญกับเสาแหกพี่น้อง
เออ
เสาแหกคือ
ครับมัน
เว้าก่อน
ถอดเนาะ
คนนี้สิให้เป็นหมอสูตร
เตรียมกำลัง
บ่มันมีอยู่อันหนึ่งกับตอนน่ะตอน
สี มัดแล้วก็สียกพี่น้องยกเสา
เว้า
ยก
ไทยเขาเอิ้นเสาเอกเสาโท
เจ้าเอกเจ้าโท
นั่นแหละซะเฮาเว้า
สอดแบบนี้เลยเนาะ
ของเฮา
เออสอด
เว้าของภาษาบ้านท้องถิ่นเฮา
อืม บ่เออท้องถิ่นเฮา
จับดู พี่ส่ง นี่บ่นี่
ตัวคันว่าแล้วนี่เฮาจะให้ตัดออกอันตัวขาแล่นมาโฮมเฮาจะให้เอาไปค้ำตัวใหม่พุ่นเนาะ
เออสอด
ซอยขาแล่นมาโฮมนะบ่
อือ
บอกว่ามันคอยขาดเลยมาห่ม
แนวมันแหละ
มัน
มันคม
คือป่า
มันจึงมีคนใช้เห็นดิเขาว่าหมายถึงแนวนั้นไหน
ข้างหลังข้างหลังก็เป็นป่า
แล้วเครื่องนี่มันเป็นว่าเขามาโฮมแบบบ่มีไส้นี่
ย่างลงไปหน่อยนึงก็สิเป็นทุ่งนาพี่น้อง
เพราะมันก็ต้องมาโฮมเนี่ยเป็น
โฮมบ่กินนี่
ว้าย
คนใช้อยู่แล้วคอยขานั่น
ก็ถึงซอยขาเนี่ย
อืม
ก่อยขาบ่
คันบ่มีมันสิมาโฮมบ่
เออ
เนาะ
ก่อยขาแล่นมาโฮม
แต่มันผิดแต่ว่าไผสิอยากเป็นคอยขาแน่นะ
เออ
เออ
นั่นน่ะ
ความปรารถนานะ
เออความความคิดของเขาน่ะให้ตัวนั้นดิ
เตรียม
แต่ไข่มันมี
เตรียมยกเนาะ
ความ
เนาะ
พี่น้องเนาะ
คิดของเออ
กำลังนั่งท่าเพิ่น
ของผู้อยากมีอะนะ
บ่มีก็หาแต่ไข่มันมีเท่านั้นเนาะ
เออบ่มีก็อยากให้มี แต่ถามว่าไผสิปรารถนาอยากเป็นนะ
แต่มีเด้เฮ้ยแต่เขาเว้า
แต่ให้มีหั่นนะ
แต่มันแนวมันมี
แต่เขาเว้าเผาให้เงินนะคำเด้ไผสิเผาก็ยังมีผู้เผา
เพราะอีกเนาะพี่น้องเนาะ ไปหน่อยนึงก็จะเป็นป่าช้าพี่น้อง
มันในก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะ
เออมันหลีกเลี่ยงบ่ได้แล้วมันต้องมีผู้เผา
แต่ แต่ว่า แต่ว่าคู่มือ
บ่มีใครมีนะบังคับก็สิว่าเลย
คู่มือนี่มันบ่มันบ่เป็นตาย้านเลยเนาะพี่น้อง เมื่อก่อนนี่แถวนี้ยังเป็นโอ้โหเป็นโคกเป็นป่า
ถ้าบ่ตกลงกัน ก็บ่ตกลงก็ค่อยชี้แล้วให้ขาให้ว่านะมันจำเป็นเด้
ผู้ใดเข้ามายังเป็นตาย้านเลยแถวนี้พี่น้องเป็นเป็นโคกเนาะเป็นป่าบริเวณแถวนี้ แต่คู่มือนี่มันบ่เป็นตาย้านเลย มัน
มันเป็นตะยูแล้ว
มันเป็นตาอยู่เป็นอันนั้นหมดเลยพี่น้องแต่ก่อนนี่
คือเดี๋ยวว่ามันบ่คือเดี๋ยวมันบ่เป็นตะอยู่แล้ว
แต่ก่อนนี่โหมีแต่หม้อง งัวควายงัวควายเข้ามาค่ะ
ไผบอกเขาให้ดุดไม้ทิ่มนี่นะ
ก็ยังบ่กล้าจะเข้ามาเลยแถวนี้นะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เสียรายเติบได้ไม้นี่นะ
ที่ตาแว่นจำความได้เนาะแต่ยังน้อย แถวนี้ยังแบบ
อันพวกอันห้าแล้วก็ ไม้ละหัวหางเขาก็มีหลายอยู่ก็ยัง มาตัดในนี่นะ
ไผ
เขา อีดำแล้ว
มีหลายก็มันต้องแห่ไว้เด้
เขาก็จะเออ
เมื่อก่อนตรงหน้ามันก็ยังบ่หลายปานนี้แหละพี่น้องมันยังเป็นป่าเป็นโคก
เขาก็สิเอาแบบเขาแล้วเขาก็บ่ได้คิดลักหัวเขาก็สิซ้ำซ่าไปขอนำเขา
ส่วนมาก แต่เดี๋ยวนี้โอ้ยมันมันขยายออก
เออ
เนาะพี่
หลายพี่น้อง นะ
เขาก็จะไปเอาระบบนั่นแหละ
มีหลายก็แห่ไว้แล้วช่วงนี้นะ คิดว่าตัวหน้ามันสิอึดอยู่แล้วนะ
แล้วก็คิดว่านั่นแล้วจังหวะมัน
ของเจ้าของก็แพงแล้วมัน
จังว่าอนุรักษ์ไว้แน่นะจังว่าเฮาบ่จะทางแน่
ขึ้นไปทางนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ
ของเขามันยังน้อยไม่ยังน้อยของเจ้าแบบพอดี
ไปหน่อยเดียวนึงพี่น้อง
ซ้ำกันซ้ำกัน
เส้นทางขึ้นไปนี่
พอดีบ่บ่เขามันน้อยของเขา
ซ้ำกัน คอยเบิ่งแล้ว
บ่อ่านของเจ้ามันหลาย
เออทั้งเขากับจำลางคือกันนั่นแถวดอนตัวนี้นะ
ของเจ้ามันหลายความหมายนะ
ต่อไปมองรถนี่ก็จะเป็นทางเข้าปราสาทพี่น้อง
มันน้อยของเจ้าของเจ้ามันเล็ก
แต่บอกเขาตัดกับใครแล้วเขาตัดไม่อัน
ไปไปแต่เป็นถ้าเป็นไอ้ตาแว่นเนี่ยมันอยู่บ่ได้พี่น้องย่าน
ไม่อันนี่บ่ได้เอาไปไหนแน่
ตะเวนยังคือขี้ย่านแท้
เออตาแว่นขึ้นขี่ย่านพี่น้องนี่นี่คนหนึ่งนี่นี่เดี๋ยวอีก อีกสองอีกปีหน้าสองปีเพิ่นสิ ยกเฮือนมาอยู่นี่เพิ่นว่า เห็นเตะใกล้ปราสาทคักบาดนี่เพิ่นนี่นะแต่ว่าเพิ่นบ่ย้าน ย่างเขาเตะปราสาทเพิ่นว่า
เอาตัวเด็ด
มีคือหางหน้านี่เอาบ่
บ่
บ่
สักลากคือหางหงเอาบ่
บ่
ทงเงินทงคำแหลนมาหอยเอาบ่
เพิ่นกำลังอีแทก
หอยขาแหลนมาโฮมเอาบ่
คอนเสาเด้อพี่น้องเนาะ
เอ
เออ
อเอานี่แหละ
เอาตัวนั้นแล้ว
แม่ เว้นเงินแล้วป้าว่าเงินไปซื้อว่าไป เรื่องของเขาเด้อฮะ
ฮะ
ไปลุกไปเออไปงามไปยังเขาเด้อ
ไปแล้ว
แล้วว่า โตไป
ก็ยังได้ไปยามอยู่ก่อน
เจ้า
เราก็ยังได้ถึงไปยาม
เจ้าอยู่ในนี่บ่ ฮะ อยู่ในบ้านเฮาติ
ก็เฮ็ดแล้วพุ่นแต่ว่าพี่ยังไปเนาะ
อยู่นั่นนี่เบิดแล้ว
เออ
ไปตอนได้ก็ได้แต่ว่าเนาะ กินข้าวปั้นข้าวพุ่นแล้วเฮ้ย
ห่วยแต่ว่าแล้วมัน ตามเวลาแน่แหละ
แต่ไม่ล่ามัน ยกเสายกแล้วขึ้นก็ไปเลย
โอ้ยเฮ้ย สิบเก้าโมงสิบโมงก็คืนหมดแล้ว
ว้าว
เอาเลย จะว่าหยัง
ฮอดพุ่นน่ะ
เออ
บ่
เออ
เออเมื่อคืนนี่มันฝนจะตกซื่อๆ
บ่แม่นเว้าเล่นได้
ปลาตัวไก่ข่อยไผสิเบิ่งให้ซั่น
โอ้ยมันก็มี
เออ
เจ้าก็มายามก็มาเรียบเบิ้งเลย
ลูปูนสีเอาบ่
เนาะ พี่น้องเพราะเพราะว่าเพิ่นสิไปให้ไปย่ามหมู่บ้านพี่น้อง
หางนี่คือหางนาคเอาบ่
อ๋อ
ไปย่ามโควิดพี่น้องเอ้ย
หางนาคคือหางหงเอาบ่
บ่ให้โควิดของหมู่บ้าน
ทงเงินทองคำแหลมมาหอยเอาบ่เออ
เออ
เออเอาอีกแล้ว
<laughs> แหกเสาควันพี่น้องเพราะว่า
บ่บอกก็
<laughs> แต่ละบ้านบ่ฮู้ว่าเป็นคือกันบ่เนาะแต่ว่า
บอกแล้ว
ต้น
แถวนี้สิเป็น
ต้นน่ะคอยขาดเลยมอมต้นนั้น
เป็นอะไร เออ
อยากให้เออไว้แน่อันนี้มันเออซ่า
เพราะว่า
จนว่าหมอ
เดี๋ยวยกอันนี้แล้วนี่ก็ สิไปไปย่ามเนาะไปย่ามหมู่บ้านพี่น้อง ย่ามโควิดบ่ให้โควิดเข้าหมู่บ้าน ย่านโควิดมานั่งรถเมล์มาหลายคู่มื้อนี่โควิดก็ได้ ไปเรื่อยโควิดนี่
เก็บล้างไว้เบิดแล้ว ใช้ทางอันรถ
โอ้ยจะได้เอาใบแหละไปยามแทนมันนี่ไปยามบ่ไป ไปบ่ไหม
มา
ห้าร้อยได้
ห่วย อึดแล้วนะหาหาร้อยนะ มองสองร้อยนี่ก็ยัดเอาอยู่
บ่สองร้อยบ่มีให้
ว่าเมื่อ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 น่ะว่ามันก็ว่าเมื่อแล้วก็ว่าเมื่อบ่แล้วบ่ได้เมื่อนั่นน่ะ อันนั้นน่ะ ใช่ใช่ไอ้แมวอยู่บ่
อืมไปแล้วบ่ได้เมื่อแล้ว
บ่แล้ว เออยังเพิ่นแล้วก็ปิดมันก็กลับมาแหละ
นี่น้ำมันไหมนี่นี่
โตพัดเพื่อจะจึงน้อยจะมาเอาไว้มาแหละเคยมัดแมวหนักเคยมัดไว้
ใส่ตัวกลาง ใส่ตัวกลาง
แม่มันก็ใหญ่คนมัด
เตรียมยกเสาพี่น้อง กำลัง
ตั้มลงมาอีกก็ได้
คนมาครบแล้ววะยกยกยก ยกผู้เดียวได้นี่
เกือบงาน เดี๋ยวไปร้อยต้นเรื่องใหม่ แต่ว่าได้เป็นรถไม่ดูเลย
เพิ่นกำลังยกเสาพี่น้อง
อ้าวเอาใส่ออกไหมอันนั้นใส่ก่อน เออ
ยกเสาแรกได้นี่
คนมันคนมันพ่อไม่เท่านั้นแค่หัน เอาหมุน
ยกเสาเอกก่อน
แน่นอยู่บ่ แน่นอยู่
เอาจับมือ เอาไปแน่ปลาเนี่ย
ไปทางไหน
เฮ้ยข้างหมดจ้อยพี่
เสาก็มีแต่ตีนไก่เนาะ
งายมึงดูห่วย
ที่ทำให้ตีนไก่
หาเอาตัวไป
ดีที่ ดีที่บ่ถอดตีนนั่นแก้ไว้อีก
ยกเสาเสาเอก
มีสี่นิ้วเห็นสี่นิ้ว
ทีนี้ก็ยกเสา
ตัวนี้บ่ใช่กระเป๋าเฮ้ยมันมันพอได้อยู่ แต่ใช่ตัวเนี้ย
ถ่ายดิ
บ่ได้ใช่ก็แล้วแต่ เอาว่ามันพอได้อยู่
ถ่ายก็บ่ค่อยนิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดหม่องใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง
ทำไมแมวมันก็โพดนะมันหนัก เรื่อง
เงิน คู่มือนี่ก็ เงินชาญหลายเนาะพี่น้อง เพิ่นก็นั่งขยายออกมายก
บันไดแหละ
<laughs> ออกมาปลูกแถวนี้หลาย ติดๆเลยเดี๋ยวนี้
เจ็ด
มันไปตามเส้นทางเนาะเส้นทาง
เอา
ยกเสาไปยกเสานำเพิ่นก่อนพี่น้อง
ว่าเขาที่ทำไม่ได้รถมันจังโบได้หมุน อืม ยาก
คือตีว่ะ
นี่บ่เอ้า มันติ้งบ่พี่
จังหวะ
เพราะว่าเพราะยังนะ
มาแล้วลืม
ปิดไปดิ
แล้ว
มันมันแต่โน่นกลาง แต่ไม่นูนมันก็
เรื่องว่า
เรื่องแล้ว
หมด ยัดเข้ามาตัวนั้นลงคือพูดตัว ลากตัวขาวนะ
เอา มาดิมา ทางนี้ มันต้องโน่นกลาง
งอยงอยอยู่มองมัน นะหักตัวเออพวกพวกพวก รีบน้อยๆตัวนั้นนะ
ได้แล้วบันทึกแน่นแล้ว
เขาจุดมันก็แน่นเลยนะ
แจตัวนี้
ลงมันแน่น
แจตัวนี้นะ
เดี๋ยวจุดเจ็ดนี้
อือ
ว่าชุดกูนี่บักหนึ่งเขา ชุดบักหนึ่งเขานี่
นูนไว้ทางมันหนึ่ง
ใส่แจมันไม่ใส่หลี นี่มันถอดเอาตัวขาวน้อยนี่มามาใส่เรียบนี่
เดี๋ยวนี้
เออ
มันลายกัน
อืม ไป
ทางนี้ได้มันหนึ่งมันบอก
มันนึ่งเข้าได้
เออแล้วจังหวะนู้น
เขาก็ยกขึ้นสองเสาพี่น้อง
อยู่แล้ววะ
อยู่แต่ว่าเฮ้ย
เด้โยกขึ้นลึกตัวนี้บ่
เออมัน
บ่เอาเช้าเช้าสังเกต
เอาตัวนั้นขึ้นก่อนเป็นยัง
มันยาวเนาะ มันยาวกว่าหมูเนาะ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้น
จังเอากำลัง
อ่ะเอาตัวนั้นมา ถ้าไอ้ชุดนี้เอามาใส่แล้วโน่นนี่จะเอานั่นบัดนี้
ได้เลยเนาะ
ง่าย